ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าตัวเท่านั้นนะครับ แต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับ ตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
พักจะไม่สวยแล้ว เชย ขอตัวไปอยู่ลิปตันนั้นนึง เฮียอินโดเต็มไปหมดเลย ไม่มี มา Go. Okay. Okay. For now, this is a global clip, okay? It's a global clip. Okay, 1 2 1 2 1 2 hello 1 2 1 2 3 go. Fuck you. Okay. Go. โอ้โห กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัสเจ็ดแม่นิวบุ๊กไปไหน ต้นคลิป สุดท้ายไป Go. ถ้าตีที่เนี่ย if I can upgrade to refine for to 8, in the end, okay? If I don't have a refine 9, is the end, okay? Go go go. Fuck fuck shit. Fuck you, man. แม่ภาคไทยไม่ได้แล้วไอสัตว์ต้องภาคฝรั่งแล้วเฮียงานนี้ โอเค One two three go. โอเค โอเค bro. โอเค bro. Again. 1 2 3 go. Oh. 1 2 3 shit.
เพราะว่าเราแลนด์นี่เหรอ
เรื่อยๆเลย
โอ้วะ
Boom boom. Okay. 1 2 3 โอเค 1 2 3 โอเค fuck you. โอเค Bam bam bam. Okay okay. I think it's my time. It's my time. Okay, momentum is coming. Momentum is coming. Boom. โอเค ไปนี่แม่ ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ไปตีประดับก่อนหันไปตีประดับผ่านไปตีประดับอีกทีติด มาแล้วมาแล้ว It's my turn. It's my turn. Do you see that? It's my turn. Boom. Okay, it's my turn. It's my turn.
ตัวแบกว่ะ ไม่ค่อยได้เล่นก็อย่างเงี้ยแหละนานๆ
จะแบกอะ
I come back, I come back, I come back. Okay, I come back, I come back. It's 9, 1, 2,
เฮียอะไรคน
3, boom.
แบก
Okay, it's my turn. It's my turn. Go, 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 go. Fuck shit. Go. Okay, again. Okay, 10, 10. It's my turn. Let's see. 1, 2, 3. Boom! Fuck.
ดอทดิแบงค์
ยังอะมันวุ่นๆอยู่อะ มาปล่อยนิ่งๆไป มึงจะได้มาละ เงียบ
กูขาดเท่าไหร่วะ
หึ ไม่เล่น
ซื้อก่อนซื้อก่อนมีคนบอกว่าให้ซื้ออันนี้แล้วจะโชคดีเป็นคนในช่องแชท สนับสนุน คนในช่องแชทกันหน่อยฮะ ไม่รู้กูอ่านไม่ออกอินโด โอเค โอเค อินโดนีเซีย bro bless me โอเค bless me bless me โอเค bless me bless me boom โอเค เห็นไหม you bless me you see that you bless me โอเค you bless me กูว่า พอสอไม่รอด กูต้องใช้พลังแห่ง กูไม่อยากพูดชื่อแต่แม่งเป็นการละเมิดศาสนา กูจะบอกว่าให้สมเด็จพระอัลเลาะห์ช่วยกูแต่ว่ากูว่าแม่งก็เหมือนกูไม่รู้ว่าเขาเคร่งขนาดไหนไอ้สัตว์ กูจะบอกว่ากูจะใช้พลังซะหน่อยก็ไอ้เหี้ยน่าเกลียด โอเค โอเค here we go โอเค boom again boom โอเค nine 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 bless me โอเค โอเค friend bless me bless me 1 2 3 boom here we go here we go
ได้ของ
Come on go go away go away go away แบบ ไปดี again
ไม่เฮดเลยว่ะ
egg again
ของไม่เฮดเลย
oh 10 10 okay bless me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  bro bless me 1 2 3 boom 8ใช่ ใช่ไม่กี่บาทเสียตีทีละ10 บาท มา ตีบวกมันก็ต้องซื้อสิ โอเค round four round four boom โอ้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเซลเดีย โอเค โอเค For now, please bless me about Thailand and Indonesia. Bless me. Okay, bro, bless me. 1 2 3 again. Boom. Boom ควย Ooh, I don't say boom anymore. I don't say bam. Okay, bam. And so I say excellent. Okay, excellent. Excellent, excellent. Fuck me. Again, excellent. Fuck you. Okay, 9. 9 9. Oh. Oh man, oh man. Oh man. Fuck. หงุดหงิดแล้วนะไอ้สัตว์ เฮีย ตอนนี้หงุดหงิดกว่าประยุทธ์ก็ไอ้เฮียนี่แหละ กูไม่ entertain แล้วไอ้เฮีย กูกดเลขโมโมซั่วๆแล้วเนี่ย ไม่ครับ เสื้อผมมีอยู่แล้ว ผมมีเสื้ออยู่แล้ว ผมมีเสื้ออยู่แล้วล่ะ แต่ผมจะเอาอีกชุดหนึ่ง